ครับมาชมการชำหน่ออินทผลัมนะครับ หลังจาก แช่น้ำยาเร่งรากทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับครับขั้นตอนแรกนะครับก็ มาตัดเอานะครับ พลาสติกที่เราใช้ตอนนะครับออกนะครับ นี่นะจะเห็นว่ามีราก รากมันแทงออกมานะครับ พันวุ่นไปหมดเลย นะครับเชือกฟางนะครับเอาออกนะครับ นี่ครับหกเดือนนะครับ กว่าจะได้ แยกหน่อนะครับปกติก็ใช้เวลากันสามเดือน นะครับสามสี่เดือน อันนี้ทิ้งไว้หกเดือนนะครับ ใช้ปูนแดงนะครับใช้ปูนแดง ทาที่บาดแผลนะครับ ครับมาดูวัสดุปลูกนะครับก็มี เข่งนะครับไม้ไผ่นะครับหรือเข่งพลาสติกก็ได้นะครับ ก็ต้องดูว่า ราก ยาวขนาดไหนนะครับใหญ่ขนาดไหนนะครับดูขนาดด้วยนะครับ อย่างตัวนี้รากยาวก็จะใช้เข่งไม้ไผ่ได้นะครับ อันนี้ก็ฝังกลบลงไปได้เลย ส่วนตัวนี้ก็เป็นเข่งพลาสติกนะครับ ก่อนจะปลูกก็ต้องถอด เอาเข่งออกนะครับ วันนี้จะเลือกใช้ทั้งสองอย่างนะครับ เดี๋ยวมาชมวิธีการผสมดินกันครับ ครับวัสดุปลูกก็จะมีนะครับดินร่วนนะครับหรือดินนานะครับ สองส่วน ครับ อันนี้ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วนแล้วก็โดโลไมต์ประมาณสองกิโลกรัมครับแล้วก็อ่างเปลนะครับสำหรับผสมปูน ใช้มะพร้าวสับหยาบรองก้นเข่งนะครับ ป้องกันไม่ให้ดิน ถูกชะล้างไปนะครับ ครับ ต่อไปก็เตรียมดินนะครับ เอามารองต่อจาก กาบมะพร้าวสับหยาบครับแล้วก็เตรียมไม้ สี่ท่อนด้วยกันนะครับเพื่อใช้ ยึดกับเข่งกันล้ม ครับช่วงนี้ก็หาคนมาช่วยจับ สักหน่อยนะครับแล้วก็ ให้ต้นอยู่กึ่งกลาง ของเข่ง นะครับแล้วก็มัด นะครับ ครับ มัดแน่นๆนะครับอย่าให้โยกให้คลอนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ดินเข้าไปให้เต็มนะครับ ครับเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับของการ ชำในเข่ง ไม้ไผ่นะครับส่วนเข่งพลาสติกนะครับก็ใช้ พลาสติกหุ้มรอบๆเข่งนะครับ จากนั้นนะครับก็นำไปไว้ใต้แสลนนะครับ ที่กรองแสงนะครับ สักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ รดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วก็ดูแลน้ำอย่าให้ขาดนะครับ ครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการ ชำหน่ออินทผลัมแล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่าน นะครับไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ขอกำลังใจนะครับด้วยการกด ติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปของเรานะครับช่องบ้านสวนปลายน้ำนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ